หญิงโสดคนหนึ่งย้ายบ้านมาใหม่ พบว่าข้างบ้านเป็นครอบครัวยากจน ประกอบด้วยแม่ม่ายและลูกอีกสองคน อยู่มาคืนหนึ่งไฟฟ้าเกิดดับ หญิงคนนั้นจึงจุดเทียนไข สักพักมีคนมาเคาะประตูเป็นเด็กข้างบ้านนั่นเอง เด็กถามอย่างตื่นเต้นว่า คุณน้าในบ้านมีเทียนไหมครับ หญิงโสดคิดในใจ บ้านเขาจนถึงขนาดไม่มีเทียนไขเลยหรือ ช่างหัวมันเถิด เดี๋ยวได้คืบจะเอาศอก หญิงโสดจึงตอบเด็กแบบมะนาวไม่มีน้ำว่าไม่มี ขณะที่เตรียมจะปิดประตูส่งแขก เห็นเด็กหน้าตายิ้ม นึกแล้วว่าไม่มี พอพูดจบเด็กควักเทียนไขสองเล่มออกจากอกเสื้อ แม่ฉันห่วงว่าคุณน้าอยู่คนเดียว คงไม่มีเทียนไข จึงเอามาให้คุณน้าสองเล่ม ทันใดนั้นเองหญิงสาวรู้สึกสะเทือนใจจนน้ำตาคลอ พร้อมกอดเด็กไว้แน่น บางทีเราก็ควรจะมองโลกจากมุมอื่นบ้างอย่ามองแต่มุมตัวเอง แล้วก็คิดเหมาเอาว่าคนอื่นก็คงคิดเหมือนเรา ความมีน้ำใจยังคงหาได้ไม่ยาก เริ่มตั้งแต่วันนี้นะ หยิบยื่นน้ำใจเล็กๆน้อยๆ ให้แก่คนรอบข้างเถิด เหมือนดังมอบเปลวเทียนแห่งความสว่างไสวให้ทุกคน แล้วโลกรอบตัวเราจะสวยงามน่าอยู่ดุจดั่งสวงสวรรค์